หลายๆอย่าง เพื่อที่จะ ให้คนดูเข้ามาดูเราเพิ่มมากขึ้น ยอดผู้ติดตามของเราก็จะมีเพิ่มขึ้น ก็ลองทำหลายๆช่วงเวลาแล้วก็จดบันทึกไว้ว่าช่วงเวลาไหนที่เราลงคลิปแล้วมีคนดูมากใช้คำว่าเหมาะสมดีกว่าให้เหมาะสมเหมาะสมกับอะไรก็ต้องเหมาะสมกับคนที่มาดูหรือกลุ่มเป้าหมายของเรานั่นเองนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นการอีกเช่นเคยวันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆมีข้อมูลต่างๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์กันเนาะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันกันแล้วการคาดหวังนะคะทุกคนคาดหวังนะคะว่า คนที่จะ เราทำคลิปหรือลงคลิปออกไปแล้วอยากจะให้มีคนมาดูเยอะๆเนาะใครๆก็หวังอย่างนั้นก็เป็นความหวังของทุกคนไม่มีใครปฏิเสธหรอกค่ะนอกจาก <coughs> เนื้อหาเราดีแล้วนะคะ เนื้อหาเราดีแล้ว เราคิดเนื้อหาเราวางแผนมาดีแล้วเวลาไหนที่คนเข้ามาดูเราเยอะนะคะเราลองเก็บข้อมูลไว้ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมนะคะนอกจากเนื้อหาดีแล้วช่วงเวลาก็สำคัญไม่ใช่น้อยนะคะก็ฝากเพื่อนๆทุกคน นะคะถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ มาบอกประสบการณ์กันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะบายค่ะน่าจะเป็นช่วง 8-9 โมงเช้าหรือไม่เกิน 10 โมงเราก็น่าจะลงคลิป หรือเนื้อหาของเราลองลงดูนะคะหลายๆช่วงเวลาเพื่อที่ ในคราวต่อไปเราก็จะได้ลงคลิปให้ถูกช่วงเวลานั้นๆนะคะก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆลองทำดูเนาะน่าจะเป็นช่วง 8-9 โมงเช้าหรือไม่เกิน 10 โมง เราก็น่าจะลงคลิป หรือเนื้อหาของเราลองลงดูนะคะหลายๆช่วงเวลาใช้คำว่าเหมาะสมดีกว่าให้เหมาะสมเหมาะสมกับอะไรก็ต้องเหมาะสมกับคนที่มาดูหรือกลุ่มเป้าหมายของเรานั่นเองนะคะว่ากลุ่มเป้าหมายของเราแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงเวลาในการลงคลิปก็สำคัญไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองปรับประยุกต์ลองเอาไปใช้เหล่านี้ได้เราจดไว้เลยนะคะเพื่อเป็นข้อมูลจะได้เปรียบเทียบแล้วเราก็จะได้ลงคลิปอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะอย่าลืมนะคะนอกจากเนื้อหาดีแล้วช่วงเวลาก็สำคัญไม่ใช่น้อยนะคะก็ฝากเพื่อนๆทุกคนคาดหวังนะคะทุกคนคาดหวังนะคะว่า คนที่จะ เราทำคลิปหรือลงคลิปออกไปแล้วอยากจะให้มีคนมาดูเยอะๆเนาะใครๆก็หวังเวลาดูนะคะก็คือเอาคลิปไปลงหลายๆช่วงเวลาอาจจะลง 8 โมงเช้าดูวันนี้ 8 โมงเช้าแล้วก็พรุ่งนี้ลอง 9 โมง 10 โมง 11 โมงไปโดยเปลี่ยนวิธีการ ให้หลากหลายขึ้นมันก็จะเป็น แรงดึงดูดใจให้คนอยากจะมา ดูหรือชมคลิปเรามากขึ้น นะคะเราไม่รู้หรอกค่ะว่า คลิป หรือว่าเนื้อหาที่ลงไปนั้นจะมียอดผู้ติดตาม หรือว่า กลุ่มเป้าหมายที่สุดก็ลงในช่วงนั้น เรื่องไหนที่คนชอบดูเรามากที่สุด เราก็ลองทำเรื่องนั้นๆนะคะ โดยเปลี่ยนวิธีการนะคะ เวลาไหนที่คนเข้ามาดูเราเยอะนะคะ เราลองเก็บข้อมูลไว้ อย่างนั้นก็เป็นความหวังของทุกคนไม่มีใครปฏิเสธหรอกค่ะ นอกจาก <coughs> เนื้อหาเราดีแล้วนะคะ เนื้อหาเราดีแล้ว เราคิดเนื้อหาเราวางแผนมาดีแล้ว ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ การที่จะลงเนื้อหาหรือลงคลิปของเราเราก็ต้องดูช่วงเวลาให้ถูกต้องด้วยนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ คาดหวังนะคะ ทุกคนคาดหวังนะคะว่า คนที่จะ เราทำคลิปหรือลงคลิปออกไปแล้ว อยากจะให้มีคนมาดูเยอะๆเนาะใครๆก็หวังโดยเปลี่ยนวิธีการ ให้หลากหลายขึ้น มันก็จะเป็น แรงดึงดูดใจให้คนอยากจะมา ดูหรือชมคลิปเรามากขึ้น ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ การที่จะลงเนื้อหาหรือลงคลิปของเราเราก็ต้องดูช่วงเวลาให้ถูกต้องด้วยนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ การอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆ มีข้อมูลต่างๆ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์กันเนาะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันนะคะเราไม่รู้หรอกค่ะว่า คลิป หรือว่าเนื้อหาที่ลงไปนั้นจะมียอดผู้ติดตาม หรือว่า กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ได้เราจดไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลจะได้เปรียบเทียบ แล้วเราก็จะได้ลงคลิปใคร อย่างเช่น อาจจะเป็นผู้หญิง เป็นแม่บ้าน ถ้าเป็นแม่บ้านเป็นผู้หญิงใช้คำว่าเหมาะสมดีกว่า ให้เหมาะสม เหมาะสมกับอะไร ก็ต้องเหมาะสมกับคนที่มาดู หรือกลุ่มเป้าหมายของเรานั่นเองนะคะ ว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเป็นการลงคลิปให้ถูกช่วงเวลา ก็จะทำให้เรามียอดวิว หรือคนเข้ามาดูเราเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบ คาดหวังนะคะ ทุกคนคาดหวังนะคะว่า คนที่จะ เราทำคลิปหรือลงคลิปออกไปแล้ว อยากจะให้มีคนมาดูเยอะๆเนาะใครๆก็หวังโดยเปลี่ยนวิธีการ ให้หลากหลายขึ้น มันก็จะเป็น แรงดึงดูดใจให้คนอยากจะมา ดูหรือชมคลิปเรามากขึ้น เวลาดูนะคะก็คือเอาคลิปไปลงหลายๆช่วงเวลาอาจจะลง8 โมงเช้าดูวันนี้8 โมงเช้าแล้วก็พรุ่งนี้ลอง9 โมง 10 โมง 11 โมงไปหลายๆอย่าง เพื่อที่จะ ให้คนดูเข้ามาดูเราเพิ่มมากขึ้น ยอดผู้ติดตามของเราก็จะมีเพิ่มขึ้น ก็ลองทำหลายๆช่วงเวลาการลงคลิปให้ถูกช่วงเวลา ก็จะทำให้เรามียอดวิว หรือคนเข้ามาดูเราเพิ่มขึ้น สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบ ได้ถูกช่วงเวลานะคะ เราก็จะไม่เสียเวลาผู้ติดตามหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเข้ามาดูคลิปของเราได้ อย่างที่เราหญิงนะคะ เขาจะมีเวลาดูคลิปเราตอนไหน ก็น่าจะเป็นตอนที่เขา ทำภารกิจเสร็จอาจจะไปส่งลูกไปโรงเรียนกลับมาบ้านเหล่านี้ได้เราจดไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลจะได้เปรียบเทียบ แล้วเราก็จะได้ลงคลิปเพื่อที่ ในคราวต่อไปเราก็จะได้ลงคลิปให้ถูกช่วงเวลานั้นๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆลองทำดูเนาะหลายๆอย่าง เพื่อที่จะ ให้คนดูเข้ามาดูเราเพิ่มมากขึ้น ยอดผู้ติดตามของเราก็จะมีเพิ่มขึ้น ก็ลองทำหลายๆช่วงเวลาดูนะคะก็คือเอาคลิปไปลงหลายๆช่วงเวลาอาจจะลง8 โมงเช้าดูวันนี้8 โมงเช้าแล้วก็พรุ่งนี้ลอง9 โมง 10 โมง 11 โมงไปกันอีกเช่นเคยวันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆมีข้อมูลต่างๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์กันเนาะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันนะคะ เขาจะมีเวลาดูคลิปเราตอนไหน ก็น่าจะเป็นตอนที่เขา ทำภารกิจเสร็จอาจจะไปส่งลูกไปโรงเรียนกลับมาบ้านแล้วสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงเวลาในการลงคลิปก็สำคัญไม่ใช่น้อยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองปรับประยุกต์ลองเอาไปใช้กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆมีข้อมูลต่างๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แชร์ประสบการณ์กันเนาะก็ถือว่าเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็แล้วกันเพื่อที่ ในคราวต่อไปเราก็จะได้ลงคลิปให้ถูกช่วงเวลานั้นๆนะคะก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆลองทำดูเนาะแล้วก็จดบันทึกไว้ว่าช่วงเวลาไหนที่เราลงคลิปแล้วมีคนดูมากได้ถูกช่วงเวลานะคะเราก็จะไม่เสียเวลาผู้ติดตามหรือว่ากลุ่มเป้าหมายของเราก็จะเข้ามาดูคลิปของเราได้ อย่างที่เราที่สุดก็ลงในช่วงนั้นเรื่องไหนที่คนชอบดูเรามากที่สุดเราก็ลองทำเรื่องนั้นๆนะคะโดยเปลี่ยนวิธีการนะคะเวลาไหนที่คนเข้ามาดูเราเยอะนะคะเราลองเก็บข้อมูลไว้เป็นใครอย่างเช่นอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นแม่บ้าน ถ้าเป็นแม่บ้านเป็นผู้หญิงแล้วก็จดบันทึกไว้ว่าช่วงเวลาไหนที่เราลงคลิปแล้วมีคนดูมากงั้นก็เป็นความหวังของทุกคนไม่มีใครปฏิเสธหรอกค่ะนอกจาก เนื้อหาเราดีแล้วนะคะ เนื้อหาเราดีแล้ว เราคิดเนื้อหาเราวางแผนมาดีแล้วน่าจะเป็นช่วง 8-9 โมงเช้าหรือไม่เกิน 10 โมงเราก็น่าจะลงคลิป หรือเนื้อหาของเราลองลงดูนะคะหลายๆช่วงเวลาแล้วก็จดบันทึกไว้ว่าช่วงเวลาไหนที่เราลงคลิปแล้วมีคนดูมากนะคะถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ มาบอกประสบการณ์กันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะบายค่ะที่สุดก็ลงในช่วงนั้นเรื่องไหนที่คนชอบดูเรามากที่สุดเราก็ลองทำเรื่องนั้นๆนะคะโดยเปลี่ยนวิธีการนะคะเวลาดูนะคะก็คือเอาคลิปไปลงหลายๆช่วงเวลาอาจจะลง8 โมงเช้าดูวันนี้8 โมงเช้าแล้วก็พรุ่งนี้ลอง9 โมง 10 โมง 11 โมงไปเพื่อที่ ในคราวต่อไปเราก็จะได้ลงคลิปให้ถูกช่วงเวลานั้นๆนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆลองทำดูเนาะนะคะ ถือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะ มาบอกประสบการณ์กัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะคะ บายค่ะ โดยเปลี่ยนวิธีการ ให้หลากหลายขึ้น มันก็จะเป็น แรงดึงดูดใจให้คนอยากจะมา ดูหรือชมคลิปเรามากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงตอนเย็น แล้วตอนเย็นช่วงกี่ทุ่ม ช่วงกี่โมง คลิปเราถึงจะได้รับการดูมากขึ้น ถ้าเก็บข้อมูลมากที่สุดก็ลงในช่วงนั้น เรื่องไหนที่คนชอบดูเรามากที่สุด เราก็ลองทำเรื่องนั้นๆนะคะ โดยเปลี่ยนวิธีการนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมนะคะ นอกจากเนื้อหาดีแล้ว ช่วงเวลาก็สำคัญไม่ใช่น้อยนะคะ